จูนพากิน วันนี้นะคะจะพามากินบุฟเฟ่ต์ Copper กันค่ะ หลังจากปรับปรุงไปเนี่ยเปิดมารอบนี้เนี่ยอลังการกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ แต่เมนู signature หลักๆเนี่ยยังอร่อยเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ ทีเด็ดเลยเนี่ยนั่นก็คือตัวน้ำตกวากิวแล้วก็ซูชิเนื้อวากิวนะคะ สั่งมากินเบิ้ลซ้ำหลายรอบมากๆเลยค่ะ ยิ่งถ้าใครที่เป็นสายเนื้อเนี่ยแนะนำเลยนะคะ ก็จะมีตัวลิ้นซูวีแล้วก็เนื้อ smoke ด้วยค่ะสามารถเดินไปหยิบตามโซน
ค่ะ
หรือว่าสั่งที่พี่พนักงานให้เดินมาเสิร์ฟก็ได้นอกจากตัวเนื้อแล้วเนี่ยตัวลายซูชิแล้วก็ซาซิมิเนี่ยก็เด็ดไม่แพ้กันเลยนะวัตถุดิบเนี่ยกล้าพูดเลยนะคะว่าดีมากๆสดหวานฉ่ำสุดๆไปเลยค่ะที่จูนสั่งมาเบิ้ลซ้ำเยอะสุดนะคะ
แล้วนะคะ ตัว สด ค่ะ
จะมีตัวโฮตาเตะฮามาจิแล้วก็กุ้งหวานค่ะ คือฉ่ำมากๆ ส่วนคุณพ่อกับคุณแม่จูนเนี่ยก็จะเน้นไปทางสเต็กหมูสเต็กปลาแล้วก็อกเป็ดค่ะ คือจริงๆเมนูที่สั่งมาเนี่ยเยอะกว่านี้มากๆเลยนะคะ แค่เมนูใหม่เนี่ยก็มีมากกว่า สามสิบ เมนูแล้วนะคือมื้อนี้เนี่ยกินกัน
ก็
enjoy สุดๆไปเลยค่ะตัวที่จูนมากินเนี่ยจะเป็นตัวแพ็ค
และ
A นะคะพิเศษกว่าปกติขึ้นมานิดนึงค่ะโดยจะมีเซตโอนิกิริมันปูเกาหลีที่มีทั้งไข่กุ้ง
จะ ค่ะ ที่
ไข่ปลาแซลมอน มันปูสาหร่าย สามารถนำแต่ละอย่างมา mix กินในคำเดียวกันได้หมดเลยนะคะส่วนอีกเมนูนึงเนี่ยจะเป็นเมนู
ค่ะ
lobster อบชีสรสชาติเนี่ยคือหวานหอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวข้าวซอย lobster ค่ะ ก็คือ สาม เมนูพิเศษที่พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถเลือกสั่งได้คนละหนึ่งจานสำหรับเซต Beyond Finest Package นะคะและอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยเนี่ยนั่นก็คือเมนูของหวานนั่นเองให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ
คะ มี
มีทั้ง crème brûlée กะลองคือตัวมาการองเนี่ยก็คือเราสามารถเลือกรสชาติได้ตามใจชอบเลยนะส่วนตัวไอศครีมเนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายรสชาติมากๆเลยนะคะที่จูนชอบมากๆเลยเนี่ยนั่นก็คือเมนูชีสเค้กอันนี้นั่นเองบอกว่าไม่หวานมากจนเกินไปนะคะ
มา แล้ว นะ คะ คือ
เวลากินคู่กับซอสแล้วเนี่ยลงตัวสุดๆเลยเนี่ยว่าเบิ้ลสองว่ากินเยอะแล้วนะคะ
จูน
กินไปกินมาหันไปดูพี่ชายอีกทีนึงเนี่ยเบิ้ลไปประมาณสี่จานได้นี้เนี่ย
มือ
enjoy กันทั้งบ้านจริงๆเลยค่ะ ไปลองกินกันดูได้นะที่ Copper Buffet ค่ะ